ประชาชนไม่ออกมาชุมนุมนี่นะครับ ประชาชนอีกจำนวนมากทีเดียวก็ยังไม่รู้เรื่อง พอเราออกมาชุมนุมมีการถ่ายทอดเสียงวันละหลายชั่วโมง ประชาชนเริ่มรู้มากขึ้น โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เราจะเสียหายถึงขนาดนี้เหรอเนี่ยนี่แหละคือทำให้รัฐบาลร้อนใจ ผมถึงบอกกับพวกเรานะครับว่าหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่เรามาแสดงประชามติที่นี่แล้ว รัฐบาลมีทางทำอยู่2ทาง 1 แกล้งเราให้ออกจากพื้นที่นี้หรือ 2 ลาออก เขาก็ไม่เลือกวิธีลาออก เขาจะตั้งหน้าตาแกล้งเราไล่เราออกจากตรงนี้ เราก็ไปไม่ได้ครับ ไปได้ไงฮะ ไป เราก็ไม่มี โอกาสได้ช่วยกันปกป้องดินแดนนะ ผมถึงถาม มีอะไรดีไปกว่านี้ไหม ดีกว่าการชุมนุมกดดันให้รัฐบาลออกมาปกป้องดินแดน มันมีอะไรดีกว่านี้ไหมที่ไม่ต้องชุมนุมบอกมาเลยฮะคุณนึกว่าสนุกสนานนักหนาเหรอเนี่ย ที่มาชุมนุมอยู่เนี่ย มันลำบากลำบนไปทุกอย่างฮะ
การเกิดสงครามครั้งนี้กลุ่มที่เคลื่อนไหวมีความสะใจหรือไม่ นะครับที่มีฐานเสียชีวิต ที่มีราษฎรต้องอพยพนี่นะครับนับหมื่นคนเนี่ย ทางพันธมิตรเองเห็น คำพูดดังกล่าวแล้วเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้ และไม่แสดงถึงความรับผิดชอบในความผิดพลาดในการตัดสินใจของรัฐบาลในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถามว่าผิดพลาดอะไร ก็เคยประกาศมาโดยตลอดว่ามี MOU 2543 แล้วจะเกิดสันติภาพ ไม่มีสงคราม ไหนล่ะครับที่เกิดที่เป็นเช่นนั้นไม่มี ในที่สุดก็เกิดการปะทะต่อเนื่อง และล่าสุดเนี่ยก็ยังปรากฏอีกนะครับว่าจะเกิดเป็นพื้นที่สันติภาพแล้วโดยยังปล่อยให้มีการคงกำลังทหารและฐานที่มั่น ในการยิงอาวุธสงครามใส่ราษฎรไทยนั้นยังคงอยู่ต่อไปได้ ถ้ารัฐบาลเลือกแนวทางสันติวิธีพันธมิตรก็อยากได้ครับแนวทางสันติวิธีและความสงบ แต่ความสงบนั้นต้องชัดเจนนะครับว่าต้องไม่มีสิ่งที่เป็นฐานทัพกัมพูชาที่มาตั้งอยู่ในถิ่นฐานประเทศไทยแล้วยิงใส่ราษฎรไทยอย่างไร้เหตุผลและอย่างไร้มนุษยธรรม ต้องออกไปจากดินแดนประเทศไทยเพราะเดิมทหารเหล่านี้ไม่เคยอยู่บนยอดเขาภูมะเขือไม่เคยอยู่บนยอดเขาปราสาทพระวิหารหรือเขาพระวิหารมาก่อนนะครับ การที่เขาขึ้นไปได้เช่นนี้ก็แสดงเห็นแล้วว่าฝ่ายไทยเองโดยรัฐบาลไทยยึดมั่นใน MOU 2543 จนปล่อยปละละเลยให้เขาขนยุทโธปกรณ์มาถึงยอดเขาแล้วยิงใส่ราษฎรไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลต้องแก้ให้ตรงจุด จริงๆแล้วรัฐบาลไม่จำเป็นต้องจัดพื้นที่อพยพให้กับชาวไทยเลยถ้าจัดการทหารกัมพูชาให้ออกจากดินแดนประเทศไทยออกไปโดยเร็วที่สุดนะครับหากจะมีการเจรจาหรือแนวทางสันติวิธีต้องยื่นเงื่อนไขนี้ เพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อราษฎรไทยอีกต่อไปนะครับ แล้วหากเกิดเหตุการณ์ปะทะอีก รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่ตัวเองให้ความมั่นใจนะครับว่าจะไม่มีเหตุการณ์ปะทะทั้งๆที่ปล่อยปละละเลยให้มีฐานทัพฐานที่มั่นของทางกัมพูชาอยู่ในดินแดนประเทศไทยครับ